วันนี้จะพามาดูเคล็ดลับวิธีการทำให้บราวนี่ขึ้นหน้าฟิล์มนะคะทางร้านของเราวันนี้ทำบราวนี่อยู่2ไซส์นะคะเป็นบราวนี่จิว๋วแล้วก็บราวนี่ไซส์ปกตินะคะสำหรับเคล็ดลับของการทำให้บราวนี่ขึ้นหน้าฟิล์มก็คือปริมาณของน้ำตาลนะคะเพื่อนๆอย่าไปลดปริมาณน้ำตาลลงจากสูตรที่เขากำหนดให้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรากลัวว่ามันจะหวานจนเกินไปให้เพื่อนๆไปเพิ่ม โกโก้ Go, หรือว่าเพิ่มช็อกโกแลตแทนนะคะทางร้านของเราจะใช้ผงโกโก้ Go, ผสมกันกันกบช็อกโกแลตคอมเพลนนะคะเอาไปตุ๋นในน้ำร้อนให้ละลายดีเลยแล้วก็นำมาผสมกับส่วนผสมต่างๆก็จะทำให้บราวนี่ขึ้นหน้าฟิล์มทุกครั้งที่อบนะคะส่วนหน้าเบราวนี่ที่มันแตกที่มันฟูเนี่ยสาเหตุหลักๆน่าจหน่าจะเกิดจากการคนไข่การตีไข่นะคะ่ะ แรงเกินไปนะคะทำให้เนื้อบราวนี่มันมันฟูเวลาอบนะคะ